ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เมื่อวานกับวันนี้นะครับ มีงานที่ชื่อว่า Education Next Forum สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จัดขึ้นมา ซึ่งเป็นงานฟอรัมที่คุยเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ที่สำคัญทางด้านการศึกษานะครับ ซึ่งมีผมนะครับอาจารย์โรเจอร์นะครับ แล้วมีอาจารย์สุริพร อาจารย์เอนะครับ สองท่านที่ไปเข้าร่วมนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจจากงานนี้บ้าง ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เอ เรามาดูนะครับ ผมขอพูดถึงภาพรวมนะครับของเจ้างานนี้ก่อนเนาะ ก็เป็นงานที่จัดทุกปีนะครับ โดยในปีนี้เขามีหัวข้อว่า Next Normal Education นะ ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ โควิด สิบเก้า เนาะ ก็อยากจะพูดคุยกันนะครับว่าเราจะจัดการกับ Next Normal นะครับ อย่างไรดี มีอะไรที่เราต้องคิดบ้าง ก็จัดโดยสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยนะครับ หรือว่าดูก้าเนาะ จัด สอง วันนะครับ เมื่อวานกับวันนี้ แล้วก็จัดเป็น Zoom Webinar จริงๆเขาจะจัดเป็น onsite นะครับ แต่ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนคงทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยยอมจัดเป็นออนไลน์นะก็เดี๋ยวในช่วงแรกเดี๋ยวผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ คือมันมีหลาย talk มากนะครับที่เขาพูดกันมาใน
ได้เลย
สอง วันนี้เนาะอาจารย์เอก็เดี๋ยวเราลองไฮไลท์นะครับนะย่อ สอง วันให้เหลือภายใน ห้า นาทีนะครับ ว่ามี talk อะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็มาถึงปุ๊บหลังจากเปิดงานนะครับ talk แรกนะครับ ก็โดยท่านสิริกฤษนะครับ ท่านเป็นปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผมว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่เนาะที่แบบท่านอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย ก็สิ่งที่ท่านพูดมาจริงๆ ผมว่าเราเราถ้าอยู่ในแวดวงก็คงเคยได้ยินมาหมดแล้ว แต่ว่าท่านคือเป็นการตอกย้ำให้นะครับว่าเราน่าจะใส่ใจนะครับอะไรบ้าง ท่านก็บอกว่า lifelong เนี่ยน่าจะเป็น new normal นะครับในใน lifelong ก็คือว่าไม่ใช่แค่การเรียน สี่ ปีในมหาวิทยาลัยเนาะก็ต้องดูว่าจะขยายนะครับกลุ่มผู้เรียนนะครับให้เป็นกลุ่มที่เป็นมัธยมนะครับไหมแล้วก็หลังจากจบปริญญาตรีไปแล้วนะครับท่านใช้คำว่าผูกปิ่นโตเนาะก็คือจะไม่มีศิษย์เก่าแล้วนะครับคำว่าศิษย์เก่าไม่มีแล้วนะครับก็ควรที่จะมาเป็นผู้เรียนนะครับของเราไปได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องของ lifelong ที่เราคงเคยได้ยินมานะครับแต่ว่าท่านผู้ใหญ่ท่านพูดมาก็แสดงว่าน่าจะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นเนาะมีเรื่องของการทำรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ๆนะครับที่ผมฟังแล้วรู้สึกเหมือนว่าคือก็เน้นเรื่องเรื่องสมรรถนะใช่ไหมครับที่ตอบโจทย์เนาะของของผู้ใช้บัณฑิตนะครับมีไอเดียเรื่องของ work integrated learning ใช่ไหมครับที่ให้ผู้ใช้บัณฑิตนะครับมาร่วมกำหนดสมรรถนะร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเลยจริงๆในมช.เรานี่ก็มีตัวอย่างให้เห็นบ้างนะครับที่กำลังทำกันอยู่ เนาะก็ ท่านก็ไฮไลท์มาอีกอย่างนะว่าจริงๆนะอาจจะอาจารย์อาจจะไม่ต้องสอนแล้วนะครับเพราะว่าสื่อต่างๆเนาะท่านก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะนะครับ เรื่องบรรยายเนี่ยก็ไปเลือกเรียนเอานะครับอยากฟังใครพูดอยากฟังใครสอนก็เรียนเอาเพราะฉะนั้นบทบาทของอาจารย์จริงๆอีกหน่อยน่าจะเป็น facilitator นะก็คือมาชวนคิดชวนคุยกันนะครับก็น่าสนใจดีนะท่าน ให้ภาพภาพใหญ่นะครับที่ที่ค่อนข้างโอเคก็ท่านที่สองนะครับก็ท่านอาจารย์บัณฑิตนะครับท่านก็มาจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะนี่ท่านก็พูดเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เราควรที่จะ
มาแชร์เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆในในแต่ละ
อ่าใช่แพลตฟอร์ม
วัตถุประสงค์ของการใช้งาน
ใช่นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ท่านก็พูดว่าการเรียนของเราปัจจุบันเนี่ยเหมือนเป็น set menu ใช่ไหมครับก็คือเรากำหนดเป็นหลักสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผู้เรียนเนี่ยเลือกไม่ได้นะครับบางวิชาจะไม่อยากเรียนแต่มันเป็นหลักสูตรก็ต้องเรียนก็อีกหน่อยอาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้แล้วก็ได้ นะก็ก็ชี้ไปในทิศทาง คล้ายๆกันกับท่านแรกเนาะก็คือเป็นเรื่องของ customization นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ lifelong learning ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ครึ่งวันแล้วนะครับก็ในครึ่งบ่ายเนาะก็จะมีท่าน คณบดีนะครับคณะวิศวะนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะอันนี้ผมพอดีติดสอนนะครับไม่ได้เข้าฟังไม่รู้อาจารย์เอคิดว่ายังไงครับทอล์กนี้
ก็ท่านท่านก็จะเน้นในเรื่องของว่า ใน Next Normal เนี่ยยังไง รูปแบบของการเรียน จะไม่น่าจะกลับไปแบบเป็น lecture based เหมือนเดิมอีกแล้วเพียงแต่ว่า เอ่อออนไลน์ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ที่เรารู้กันว่าเนี่ยในเรื่องของการ ทำแลบทำหัตถการการจัดประสบการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังจะต้อง onsite อยู่เพราะฉะนั้นท่านก็เลยจะเน้นในเรื่องของการสร้าง hybrid learning ว่าจะทำยังไงที่เราสร้าง hybrid learning ได้อย่างประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเป็นเรื่องของทั้งการผสมระหว่างออนไลน์กับ onsite ใช่ไหมครับ ที่
ใช่ใช่
ยังไงเรื่องของการทำแลบทำอะไรพวกนี้มันก็ต้อง ยังไงมันก็ไปออนไลน์ทั้งหมดไม่ได้อะนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่
ใช่
ที่คิดว่าคงจำเป็นนะครับสำหรับพวกเราทุกคน แล้วก็มีเรื่องของ discussion ใช่ไหมครับอันนี้เป็น panel นะครับก็มีคนเข้า
ค่ะนี่เป็น panel discussion ของทางฝั่งผู้ประกอบการค่ะที่ก็จะมา เหมือนเล่าให้เราฟังว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบกับ ภาคธุรกิจอย่างไรแล้วก็มีผลต่อการ เปลี่ยนแปลง ความต้องการ คุณสมบัติของบัณฑิตยังไง ค่ะ
ก็โควิด สิบเก้า นี่เขาได้พูดถึงไหมว่ากระทบไหมอ่ะเขากระทบกันเยอะไหม
ซึ่งซึ่งก็ กระทบแน่นอนเพราะว่า เอ่อ มีหลายอย่างที่ อย่างเราอาจจะคิดว่าส่วนใหญ่สอนเด็กไปแล้วเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเด็กไปเรียนรู้ประสบการณ์เอาตอนที่ไปทำงานแล้ว แต่ว่าความเป็นจริงคือ กลุ่มผู้ประกอบการที่จะทำแบบนี้ได้ที่จะ training บัณฑิตไปต่อเพื่อที่จะใช้งานในในในบริษัทของเขาเนี่ยจะเป็นแต่ผู้ประกอบการขนาดใหญ่แต่ในขณะที่บ้านเราเนี่ยจะมีกลุ่มสตาร์ทอัพเล็กๆๆมากมายซึ่งเขาก็ต้องการบัณฑิตพร้อมใช้งาน
อืม
เขาไม่สามารถที่จะมีกำลังที่จะส่งบัณฑิตออกไป training ได้เพราะฉะนั้นค่ะเราอาจจะต้องผลิตบัณฑิตเพื่อตอบสนองต่อกลุ่มสตาร์ทอัพเหล่านี้ด้วย
อืม ใช่ คือเขาจ้างเด็กเขาก็อยากจะใช้งานให้ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ก็เลยเป็นเทรนด์นะครับที่เราเห็นกันเนาะว่า อ่า ภาคเอกชนนะครับเขาก็เริ่มมา involve กับภาคการศึกษามากขึ้นเนาะก็
ใช่เพราะเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยมีการให้ความสำคัญกับการที่ เอ่อเราจะต้อง co-design หลักสูตร
อือฮึ
ร่วมกับผู้ประกอบการให้มากขึ้น
ใช่ ก็คือ คือเราได้ยินกันมาบ่อยนะผมว่าเรื่องนี้ แต่ว่าพอเราได้ยินจากปากผู้ประกอบการเองจริง มันก็เป็นการตอกย้ำนะครับ ว่าคงจะเป็นเทรนด์ที่ต้องซีเรียสกับมัน อ่า มากขึ้น ก็อันนั้นจบวันที่หนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็มาวันที่สองนะครับ เราก็เริ่มต้นวันด้วย อ่า ดร.จอมขวัญนะครับ ก็ท่านก็มาจากสถาบัน เอ่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนาะ ท่านก็พูดเรื่องของ อ่า Cooperative Pedagogy นะครับ เนาะ ก็มีประเด็นที่ เอ่อ น่าสนใจนะ ท่านเอา framework ที่ชวนคิดนะครับ ทางด้านการเรียนรู้หลายอันเลยนะครับ มาพูดให้ฟังนะ ที่ผมจับได้นะ ก็จะ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับ มีเรื่องของ Smart Goal นะครับ ที่เป็นการฝึกวิธีคิดเนาะ มาจากโลกธุรกิจนะครับ เขามักจะให้คนที่จะทำธุรกิจเนี่ย เขาพยายามคิดว่า goal ของตัวเองเนี่ย ถ้าจะเซตต้องดูอะไรบ้างใช่ไหม มันต้องแบบ
ใช่
เจาะจงวัดได้
นี่อยากจะให้เอาโมเดลเนี้ย
อ่า อันนี้
มาใช้กับ education
ใช่ ซึ่งเป็น เป็น mindset ที่ดีนะ
คนอาจารย์หรือว่าใครก็ตามที่ที่กำลังจะ set goal สำหรับตัวหลักสูตรก็น่าจะใช้โมเดลนี้ด้วย
อืมอืมครับ แล้วก็ก็อาจจะลองไปหาเพิ่มข้อมูลเพิ่มดูได้นะครับ อ่า แล้วก็มีพูดถึงตัว โอ อี ซี ดี Learning Scenario นะครับ ก็อันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการ อ่า ปูแนวทางคิดนะครับ เรื่องของการจัดการเรียนรู้นะครับ ว่า อ่า มี keyword เนาะที่ชวนคิดอยู่นะ School Extended นะครับ Education Outsource อะไรเงี้ยนะ ก็อย่างเช่น อ่า เป็นไปได้ไหมที่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดละนะครับ เราก็ อ่า สามารถที่จะเชื่อมโยง อ่า อย่าง อย่างสอนวิศวะเงี้ย เราก็ให้ไปเรียนกับวิศวะจริงๆนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการ outsource อ่า การได้ประสบการณ์บางอย่างมาอย่างเงี้ยเนาะ School as a Learning Hub ใช่ไหม ก็คือแทนที่จะ อ่า ทำหน้าที่เป็นคนสอนทุกอย่าง แต่กลายเป็นศูนย์กลางไปนะครับ ในการประสานให้เกิดการเรียนรู้อะไรเงี้ย มีคอนเซปต์เรื่อง Learn as you go
ซึ่งอันนี้จะไม่จำกัดเฉพา นักศึกษาด้วยนะ
อืม
เขาถือว่าเป็น learning hub สำหรับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแบบหมายถึงประชากรในในพื้นที่ตรงนั้นเลย
ครับ
ใครๆก็น่าจะ access เข้ามาเรียนใดๆในมหาวิทยาลัย
ใช่ ก็คือทลายกำแพงนะของของมหาวิทยาลัย ก็ไปเข้ากับ concept ของตัว lifelong learning อีกใช่ไหมครับนะเราจะเห็นธีมนะครับจากท่านผู้พูดหลาย
ใช่
ๆ ท่านที่แบบจะค่อนข้างสอดคล้องกันแม้ว่าจะมาจากคนละมุมมองเนาะอ่าแล้วที่ผมชอบอีกอย่างก็คือมีมี tension นะคือคือท่านก็เสนอไว้นะครับว่าเวลาเราพยายามทำนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ มันมักจะมีจุดที่เราต้องพิจารณาให้ดีอะไรเงี้ยเช่นอ่ามันมี หกเจ็ด ตัวเนาะนะครับ จริงๆ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ใช้ keyword นี้ search ดูแต่อันนึงที่เข้าท่าดีก็อย่างเช่นเรื่องอ่าการเน้นทำนวัตกรรมนะครับ กับเรื่องของอ่าการการความเสี่ยงเนาะการเรื่องของความเสี่ยงเนี้ยคือเราอยากทำ
risk ของความเสี่ยง
innovation แต่ innovation โดยธรรมชาติคือมันต้อง fail ได้ใช่ไหมครับ มันต้องพลาดได้ลงทุนไปอาจจะเจ๊ง แต่ในมุมมองของการรับประกันความประกันความเสี่ยงอย่างเงี้ยก็คือเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเคสอะไรแบบนั้นขึ้นมันมันเป็น tension ที่เราก็ต้อง aware นะเวลาเราเราพูดทั้งสองอย่างพร้อมกันเนี่ยมันอาจจะ
ก็มันจะมี อยู่หกเจ็ดประเด็นที่เราจะต้องมา
ใช่ใช่
หลายหลายเรื่องเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นความท้าทายของผู้บริหาร
อืมอันนี้ผมใส่ดาวแดงไว้เลยเข้าท่าดีนะครับ แล้วก็มีตัว Education for Sustainable Development นะครับ อี เอส ดี ของทาง UNESCO ที่ทำไว้ อันนี้ก็
อันนี้ก็เป็น เอส ดี จี ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่
ใช่ ใช่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ เอส ดี จี ที่มชเรานะครับ ก็กำลังเน้นในเรื่องนี้อยู่ ก็เห็นได้ว่าเขาก็ได้มีการประชุมเมื่อไม่นานนี้นะครับ ออกมาเป็น Berlin Declaration of อี เอส ดี นะครับ ก็ข้างในคงจะมีguideline แล้วก็เห็นว่าทางยุโรปนะครับเขาก็จะเอาไปใช้กันแล้วนะก็อาจจะลองไปศึกษาดูอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับ search ดู Berlin Declaration of อี เอส ดี เนี่ยก็ก็จะเจอข้อมูลเลยนะครับ โอเคครับ ก็อันนั้นคือ session แรกของวันนี้ก็อัดแน่นนะครับ อัดแน่นต่อมา session ที่ สอง ก็เป็นเป็นลักษณะของ panel เนาะวันนี้เป็น panel นะครับของโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ ที เอส นะครับ Innovative Teaching Scholar ที่จัดโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ แล้วก็มีทางเหมือนเป็นสมาคมนักศึกษาสแตนฟอร์ดในประเทศไทยเนี่ยไปผลักดันนะครับทำให้เกิดเป็นโปรแกรมที่รับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ เข้าโปรแกรม ผมคิดว่าไม่เยอะนะไม่งั้นก็มีแค่สี่ท่านที่มาแชร์ แต่ผมไม่แน่ใจมีมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ที่อันนี้ทำไปปีที่แล้วนะครับ ก็คืออาจารย์เหล่านี้ก็จะได้ไป train คงจะออนไลน์นะครับจากทางสแตนฟอร์ดเสร็จแล้วก็เอามาเอาแนวคิดเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้นะครับในการสอนวิชาของตนเอง เพราะอาจารย์ทุกท่านที่ที่มาแชร์วันนี้นี่ก็มาจากต่างมหาวิทยาลัย แล้วก็เอาวิชาที่ตัวเองสอนเนี่ยมาแชร์ว่าปรับอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นระดับ
แล้ว
เรียกอะไร
มีข้อสังเกตสำหรับ panel เหมือนกันว่า sharing ใน session นี้ไม่ได้ sharing ในเรื่องของออนไลน์ซะอย่างเดียว
อืม
คือเป็นเป็นรูปแบบของไฮบริด
ใช่ใช่
แล้วก็มีการนำเสนอหลักการว่าเออจริงๆถ้าเราจะไฮบริดเราทำได้หลายรูปแบบ
อืมจริง
จะเป็น explanation ก่อน exploration หรือ exploration ก่อน explanation อะไรแบบนี้เป็นต้น
ใช่ใช่เพราะกิจกรรมที่เอามานำเสนอนี่ก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่ยังคือก่อนการระบาดรอบที่สาม
ยังไม่เริ่มโควิด
ฉะนั้นเราก็จะมีตัวอย่างของการทำ onsite นะครับอยู่ด้วยก็อันนี้อันนี้น่าสนใจดีครับ
โดยโดยส่วนตัวเองรู้สึกว่า เอ่อ คอนเซ็ปต์ของเขาอะ น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกับ TLIC เลย
อืม ขอบคุณครับนะเชียร์กันเอง
ขายของได้
ใช่ก็ก็ดีแหละคือคือความจริงอาจารย์มชถ้าสนใจอ่ะผมว่าลอง search ดูเขาบอกว่าเขาจะเปิดรอบที่สองนะครับอ่าเขายังไม่เปิดรับสมัครนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่าใดๆในการเข้าร่วมโครงการแต่ผมไม่รู้ว่าเขาคัดเลือกยังไง อ่าถ้า search ดูจะมีเว็บไซต์นะครับเขาจะมีอธิบายรายละเอียดตรงนั้นอยู่ด้วยนิดหนึ่งก็อาจารย์ท่านไหนสนใจนะก็อาจจะมีเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็ อาจจะมีเป็นเหมือนเป็นกลุ่มนะครับของคนที่ทำคล้ายๆกันอยู่ โอเคครับก็ต่อไปก็เป็นท่านอาจารย์บัณฑิตทิพากรนะครับจากพระจอมเกล้าธนบุรีนะวันนี้ปกติท่านพูดเรื่องสมรรถนะการเรียนรู้เนาะแต่วันนี้ท่านมาพูดในเรื่องของภาพรวมการศึกษานะครับให้เราฟังก็
แต่ท่านก็ยังแบบสมรรถนะอยู่นะคือสุดท้ายแล้ว
แน่นอน
ทำให้แน่ใจว่าเด็กได้สมรรถนะแหละเนาะ
ใช่แต่ อืมคือท่านคือท่านปกติท่านโฟกัสที่จิ๊กซอว์ชิ้นนี้ไงแต่วันนี้ท่านมาท่านแบบเหมือนแบบให้ภาพใหญ่เลยว่า
เป็น overall ใช่ไหมคะ
เอ่อท่านมองการศึกษาของไทยยังไงแล้วก็สมรรถนะมันไปจิ้มเสียบไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะ ก็อ่าผมคิดว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะนะครับไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ อ่า ถ้าฟังดูแต่ว่าท่านเรียบเรียงมาผมว่าน่าสนใจมากนะผมคิดว่าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของ อ่าการการสร้างสมรรถนะนะครับการสร้าง growth mindset ให้กับนักศึกษา นะซึ่งซึ่งผมว่าสอดคล้องอ่ะคือสมรรถนะคือทักษะที่เสริมส่วนวิชาการใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็จะเห็นท่านจะพูดถึงเรื่องของ growth mindset เรื่องของ connected learning คือทำยังไงให้สิ่งที่กำลังเรียนอยู่นี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเขาเนี่ยเนาะก็ ก็ผมว่าอันนี้ดีๆทั้งนั้นแล้วท่านก็แทรก
คือผู้เรียนต้องมีใจ
อะไรนะ
ผู้เรียนต้องมีใจที่ที่จะเรียนในเนื้อหานั้น
ใช่ซึ่งบางที
มันถึงจะสร้างสรรค์ปัญญาได้
เอ่อบางทีเราเป็นอาจารย์เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เนาะบางทีเราก็แบบมันเป็นหน้าที่ของเด็กที่ต้องเรียนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะก็เราก็ต้องช่วย facilitate เขาช่วยเชื่อมให้เขาหน่อยด้วยนะครับว่าไอ้ที่เรียนไปเรียนไปทำไม เนาะอาจารย์บัณฑิตเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนเนาะว่าแบบเรามักจะเรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรียนไปทำไม นะผู้ใหญ่ก็บอกว่าเรียนไปเถอะเดี๋ยวไปทำงานแล้วจะได้ใช้นะท่านบอกว่าไม่ได้เด็กสมัยนี้เราต้องเชื่อมโยงให้เขา แล้วก็ท่านก็มีแถมนะครับมาด้วยเนาะมีเรื่องของ best practice for teaching online นะครับโดย Arizona State University อันนี้ก็ search ได้เลยนะครับผมผมก็ลอง search ดูแล้วก็จะมีเลยนะครับ ก็จะมีข้อคิดที่น่าสนใจนะมีประโยชน์เอาไปใช้ได้เลยทันทีนะครับสำหรับการสอนออนไลน์แล้วก็มีเรื่อง personalized learning นะครับที่ท่านก็บอกว่าเป็นเทรนด์แต่ทำโดยไม่ใช้เทคโนโลยีไม่ได้นะเพราะว่าเด็กเยอะนะเราก็กำลังน้อยนะครับ ถ้าเราจะไปนั่งดูเป็นเคสๆไม่เอา tool ไม่เอา เอ ไอ ไม่เอาอะไรมาช่วยเลยเนี่ยมันคงจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงยากแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ learning style ของเด็กแต่ละคนนะครับ ท่านก็พูดไฮไลท์เรื่องของ Kolb's learning style มาให้ก็อันนี้ก็ search ดูได้ คือคือไอเดียเรื่องการเรียนรู้เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเมื่อผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยท่านท่านหยิบมาแล้วไงหรือท่านหยิบมาให้แล้ว แล้วท่านก็บอกว่าอันนี้ดี มันก็ผมคิดว่าก็เป็น keyword ที่เราเอาไปศึกษานะครับได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เป็นใครครับเนี่ยเป็นท่านอาจารย์วันรัตน์นะครับเนาะท่านอยู่ที่อนุกรรมการฝ่ายดิจิทัลนะครับหน่วยบริการจัดการต้นทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนาะท่านก็มา
สวอช
อ่าใช่ที่สอวชนะครับท่านก็มาพูดเยอะเลยอาจารย์เอคิดว่าตรงไหนบ้างครับที่โดนใจอาจารย์เอ
ก็วันนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
คือท่านก็จะพูดในในแง่ของว่าแบบ Next Normal เนี่ยจริงๆแล้วผู้บริหารต้องมองอะไรบ้าง
อือฮึ
มีตั้งแต่แบบเออซอฟต์แวร์ออนไลน์ที่เราจะดูแลตั้งแต่ตอน short term mid term ในระดับกลางเนี่ยระดับกลางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ evaluating system มีเรื่องของ analytics for learning ที่จะมัน visualize มันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ระยะ long term เนี่ยมันจะหนีไม่พ้น เอ ไอ ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันในการ
ใช่ใช่ก็
ซึ่งซึ่งพวกเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ผู้บริหารจะต้องคำนึงเนี่ยแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่ infrastructure เหล่านี้มันคือตั้งแต่กระบวนการรับเข้าขนาดห้องเรียนต้นทุนต่อหัว การประเมินรูปแบบใหม่ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ใช่ใช่ก็ที่ที่สะกิดใจผมนะก็คือในส่วนของ personalized personalized learning นะซึ่งก็ตรงกับที่อาจารย์บัณฑิตท่านพูดไว้ด้วยนะครับก็อ่าก็เป็นท่านที่สองนะครับที่พูดอีกว่าก็ถ้าจะทำให้ได้เนี่ยก็คงต้องมีเทคโนโลยีมี tool มาช่วยนะครับอันนี้ท่านก็ระบุไปเลยเนาะว่า เอ ไอ in education น่าจะมีบทบาทนะครับที่ที่สำคัญในอนาคตอันใกล้นี้
เห็นเห็นดูก้าบอกว่าเขาจะอัปโหลดวิดีโอของ session เนี้ยให้ในเว็บไซต์ของ Conference Series ตัวนี้ด้วยนะคะ
ใช่ภายใน เจ็ด วันเนาะหลังจากนี้นะครับฉะนั้นก็ใครที่ฟัง overview ตรงนี้ไปแล้วนะครับสนใจก็อาจจะไปไปดูนะครับในที่เขาเผยแพร่ออกมานะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับที่ที่มีก็เป็นเรื่องของการวิจัยครับการวิจัยก็มีท่านผอ.สำนักสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับหรือวช.เนี่ยท่านก็มาเล่าให้ฟัง ก็ท่านก็ ก็พูดถึงเรื่องของงานวิจัยนะครับหลายๆตัวที่ที่มีแล้วก็ที่ผมจับได้น่าสนใจนั่นก็คือประเทศไทยเราเป็นอันดับสามในอาเซียนนะครับในเรื่องของการทำวิจัยด้าน education นะนะก็เป็นรองสิงคโปร์มาเลเซียนะครับ ก็เออก็เข้าท่าดีเหมือนกันเนาะมีงานวิจัยที่สนับสนุนเยอะอยู่แล้วนะครับวช.เนาะแต่ว่าท่านก็บอกว่ามีโครงการหนึ่งพิเศษที่กำลังผลักดันกันอยู่ครับเรื่อง Future Thailand เนี่ยนะก็เป็นธีมที่ชื่อเท่ดีนะครับ ก็จะมีการวิจัยปัญหาและความท้าทายนะครับการออกแบบทางเลือกการตั้งเครือข่ายนี้ก็เป็นธีมนะครับของการวิจัยภายใต้หัวข้อนี้ซึ่งการศึกษาก็เป็น ก็เป็นหัวข้อสำคัญอันหนึ่งที่อยู่ในในหัวข้อนี้ก็คิดว่าเราคงจะได้ยินนะครับเรื่องของทุนวิจัยที่ออกมาในธีมนี้ในไม่ช้า โอเคอันนี้ก็เป็น overview นะครับของ talk ทั้งหมดนะที่ที่ที่มีจริงๆเขามี มีขายยาด้วยเนาะมีแบบบริษัทนะครับมาเอาผลิตภัณฑ์มาเสนอขั้นกลางด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไม่
เดี๋ยวที่จะสนใจไง
ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เนาะมีแบบซอฟต์แวร์แบบสอน เสริมกับ Zoom อะไรเงี้ยนะครับมีระบบ Backup Data มีป้องกัน Network Security อะไรเนาะเยอะแยะหมด ก็ก็เป็นงานที่น่าสนใจนะผมว่านะครับสองวันนะครับนั่งฟังดูไม่รู้อาจารย์เอถ้าเราจะสรุป ประเด็นสำคัญเลยเนี่ยที่เราได้ยินนะครับจากงานนี้อาจารย์เอจะสรุปว่าไงครับ
ก็เอน่าจะสรุปได้ประมาณสี่สี่ประเด็น
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายเป็นเรื่องที่มันมีการ predict มาก่อนหน้านี้แหละเพียงแต่ว่าโควิดเนี่ยทำให้มัน เร็วขึ้นเกิดเร็วขึ้นเท่านั้นเองนั่นคือจริงๆมันไม่ใช่ว่าเรา รับมือไม่ได้เลยเราไม่มี resource ในการรับมือเลยคือคือเราก็เล็งกันไว้อยู่นะว่ามันน่าจะเกิดแบบ ประเด็นถัดไปก็คือเน้นมากว่าภาคธุรกิจในการปรับตัวที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นความต้องการบัณฑิตของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้ต้องการบัณฑิตที่สาที่ทำงานอาชีพเดียวตลอดชีวิตนะ เขาต้องการบัณฑิตที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นก็คือมันก็ยังตอกย้ำว่ามหาวิทยาลัยต้องทำงานกับผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิดมากๆว่า
ใช่ซึ่ง อืม
มีปัจจุบันเขาคืออะไรแล้วเราต้องสร้างบัณฑิตเพื่อตอบเขาให้ทัน
ใช่คือเรานิ่งเฉยไม่ได้เนาะผมผมรู้สึกเหมือนว่าความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตเป็นสิ่งที่เราพูดกันเยอะแต่เราในฐานะที่เป็นอาจารย์อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปทำอะไรกับมันมากเนี่ยเนาะก็เหมือนแบบเราก็มีหลักสูตรอยู่แล้วนะเราหน้าที่ของเราก็คือเราก็
ค่ะ ใช่
ดำเนินการให้มันบรรลุตามที่หลักสูตรว่าไว้ แต่เหมือนว่าในโลกยุคใหม่มันจะ มันมันจะมันจะไป assume แบบนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วเนาะเหมือนว่าเราจะต้อง
ดูดูแนวโน้มเทรนด์จะเป็นแบบ
ปรับตัวเร็วขึ้นอีกหน่อย อ่า ก็โดยเฉพาะท่านผู้ที่รับผิดชอบหลักสูตรอะเนาะนะอาจารย์เอดูเรื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วนะ
อืม
ก็
ค่ะ
อาจจะต้องแบบไม่รู้สิคณะภาควิชาต้องแบบเซตโปรแกรมอะไรใหม่ๆที่มันไปเชื่อมโยงกับกับภาคธุรกิจซึ่งเรามีตัวอย่าง
เดี๋ยวดูว่าทำอะไรได้บ้าง
ให้เห็น เยอะพอสมควรเนาะในในมชเราเองนี่ก็มีนะครับโปรแกรมอย่างทั้งแคมป์ทั้งอะไรที่เขาแบบตั้งแต่รับเข้าเลยนะครับมีการเชื่อมโยงกับ
ใช่ค่ะ
ผู้ใช้บัณฑิตอะไรเงี้ยเนาะมีการทำ interdisciplinary program มีอะไรนะ workplace อ่าเรียกอะไรนะ workplace learning
ดีลโปรแกรม We Work Together
เออ work integrated learning อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ก็ดูเป็นเทรนด์สำคัญ
ตัวถัดมาที่ประเด็นถัดมาที่ที่จับได้เนาะก็คือเรื่องของเอ่อความความปกติใหม่ในเรื่องของทางด้าน education เนี่ยมันทำให้บทบาทของมหาวิทยาลัยจะต้องเปลี่ยนไปคือแทนที่เราจะเป็นคนที่ส่งมอบคอนเทนต์ตอนนี้กลายเป็นว่าคอนเทนต์มันอยู่ที่อยู่ทุกที่อยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
คือถ้าเรายังไม่ปรับบทบาทของเราตรงนี้มหาวิทยาลัยก็จะต้อง expire ไปเพราะว่าไม่มีใครต้องการแล้วเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปหาความรู้จากที่ไหนก็ได้มหาวิทยาลัยจะต้องปรับบทบาทให้กลายเป็นผู้จัดประสบการณ์คือเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยแค่ไม่ใช่แค่ได้คอนเทนต์ไปแต่ต้องแปลงสภาพคอนเทนต์ให้กลายเป็นปัญญาให้กลายเป็น
อืม
ความรู้จริงๆของเขาได้
ใช่
แก้ปัญหาได้
ใช่ก็
แล้วก็
อย่างที่ท่านผู้พูดท่านหนึ่งพูดไว้อะเนาะว่าอีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องสอนแล้วก็ได้นะฮะคือการสอนเนื้อหาเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นทักษะที่เราไม่จำเป็นต้องมีแล้วเพราะว่าความรู้หาได้ทั่วไปนะสิ่งที่ควรจะเกิดในห้องเรียนสิ่งที่เขาผู้เรียนควรจะได้รับเวลามามหาวิทยาลัยคือการได้รับคำแนะนำที่ดีนะครับการชี้ช่องการให้คำปรึกษาแล้วก็การสร้าง community นะของผู้เรียนเนี่ยอาจจะกลายเป็น Product หลักของมหาวิทยาลัยที่เราจะตอบความต้องการของสังคมได้
ใช่ค่ะก็ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นประเด็นที่ remind ผู้บริหารเมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นเอ่อการเตรียมพร้อมทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปมันต้องมันต้องมี paradigm ของความคิดสำหรับผู้บริหารอีกเซตหนึ่ง
อืมใช่ก็คือ
เราสรุปได้สี่ประเด็นแล้ว
คือคือภาระภาระหนักมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะไปตกที่ผู้บริหารนั่นแหละใช่ไหมครับที่
ใช่
ก็คงต้องดูให้ดูให้ออกตีให้แตกอะไรเงี้ยเนาะว่าเอ่อโลกกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไรซึ่งซึ่งสอดคล้องกับประเด็นแรกที่อาจารย์เอพูดเนาะว่าโควิดเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นตัวเร่งใช่ไหมครับให้หลายอย่างที่เดิมทีเรารู้ว่าคงจะเกิดมันเป็น someday อะแต่อยู่ๆมันกลายเป็น Monday ขึ้นมาใช่ไหมคือมันมาไวมากเลยเอ่อก็ก็ก็ดีครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจทางด้านการศึกษาเนาะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งนะครับที่ที่เราจัดกันไม่ใช่เราจัดนะที่เขาจัดกันนะครับทุกปีนะครับ
อืม
speaker แต่ละคนที่เชิญมาพูดก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเป็นที่ที่นับถือนะครับในในวงการการศึกษา เอ่อก็ถ้าอย่างนั้นเราก็สรุปกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็ถ้าท่านสนใจนะครับหัวข้อไหนก็คงจะไปหาเพิ่มเติมจากทางเว็บไซต์ของทางดูก้าได้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับฟังกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ